อืมฮาก็เคยไปนี่เนี่ยบ้านนาหนองผือนี่
เอา เอา
ครั้งแรกเลยนี่เฮานะ
กูก็เลยว่ามึงไปกับเจตลอด
บ่
เอาอีเจมาเบิ่งดวงเบิ่งหยังคันเดสารตะกี้นะ
บ่เฮาบ่ได้มานำ อืมสบายดีพี่น้อง ผมพอกันอีกแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีพี่น้อง
โอ้บัวนะครับตายเนาะ
ฟ้าน้องบัวครับ อืม
ทางแคบแคบจากนี้ไป
ครั้งแรกพี่น้องก็สิเข้าบ้านนาหนองผือไงเนี่ย
ตะกี้ประมาณเสร็จนี่ได้ เคย
บ่
กูเคยผ่าน
อันน่ะบ้านนาหนองผือนี่ขึ้นกับเมืองหยังอะ
สองคอน
สองคอนเนาะบ้านนาหนองผือเมืองสองคอนเนาะครั้งแรกเลย
แต่ว่าไปลงทุนมันก็โค้งลงไป บ้านยางพนันยุงบ้านนี้ ลงไปนี่
ทุกบ้านนั่นแหละมันไปได้เปิด
ไปได้เบิด
แล้วก็ตรงลงผีก็ไปใส่บ้านนวาคือโหลดหัวหวยไป
อ๋อหมองเขาย่างมาหางัวตัวนี่
อ่อน
มันบ่หางัวเทินนะ
น้องหอยพี่บอ
โอเค
เออ
แต่มึงโมโหว่าบ้านนาน้องคือ
เออ
ในไส้วัดนะเฮ้ย
วัดแรกไปทางกลางนะทางผ่ากลางมันก็ผ่านวัด
บ้านพระเจ้าใหญ่นะแต่ว่ามันยาว
เออนี่ฮอดเลยบ่ไม่บ้านนะ เออ
อยู่ในบ้านขนาดใหญ่
เออพี่น้อง เออจะมีหน้าอยู่น้องพื้ออีก
อืม
แต่มันเป็นคนบ้านนี่
ก็ติดหวยได้ติดหวยนี่นะหวยใหญ่นี่
เออ
ขาย
จะเป็นคนบ้านน้องพื้อบ่อนไอ้มี
บ่แล้วน้อยฝาง
เออ บ้านต้นนี่ด้วยจ้ะ บ้านโนนสูง
อืม
ติดอยู่นั่นแหละ กูไล่มากกับบ่ยอมมา
เออ
อืม
ได้เงินมูล มันให้มาแหวง
เออเออ
คือมีโต๊ะอ่ะนะ
ไหนมาไหนมากินทะเล
อืมนี่เงิน
ปลาตกกินอยู่หนาจิ
เด่น เราเปีย จะคุณใช่เย็นเงินหน่อย
จิมแล้วอาจจะกวยไปกินไปกินใช่บ้าน
มึงเห็นเบียร์แล้วสัมเพนอีหยังโลด ใต้กับผมป้า
เออ
เขาจะชับปวดกับพระนะ เส้นบานกินบาน
ในไซหวานเออดีเนาะ
เนี่ยเห็นแต่จอมเนี่ย
กระจอก
ยินดีต้อนรับ
เนี่ยตัวนี้
เมืองสองคอน
ทางลงไปคุณเลย
โอ้เด็กหน่อยมามาบังป้ายบ่ได้อ่านป้ายสัก
เนี่ยนี่
ยินดีต้อนรับเมืองสองคอนบ้านพัฒนา หน้าบ้านพัฒนาเมืองบ้านนาหนองผือเมืองสองคอน
โอ้ยเฮือนหลังนี่นะ
เงินกับไม่แหกทางพี่
เนื้อทีเดียว
มีคนอยู่หรอก
แพ้แพ้อุทาง
เอาเรื่องไม่แนว กองบนตั้งวัด
กองบุญตั้งอยู่วัดพี่น้องแต่เฮาไปรับประทานอาหารเนาะรับแขกอยู่เฮือน
สิมาตัด
เป็นน้องอันเจ้าของเจ๊พอลล่าบ่ไอ้มีแม่นบ่
อืม
อืม
เอาสิ
อ่าคือซีบ้านคือซี
ผัว ผัวไอ้มูลนั่นเด้
อ้าผู้ว่าคือหล่อใช่ไหม
เออ
เป็นพี่น้องเราเป็นพี่น้องแท้ๆพี่น้อง
ใช้ทานสว่างนะ อีหยังอันนี้นะ
พูดลงพาหางรถพูด
ฮะ
ตอนจอดรถ
พูดพูดพูด
ใส่
อย่าง
พูด
จอดได้ใส่
พูดเนี่ยพูด
เปิดเปิด
พูด
บ่อนจอดรถ
กระจกด้วย
โดย
มาโมบุญ
บอกเข้าไปแป๊บเดียวเป็นโมบุญแล้วก็ออกมาเลย
ออกมา
จอดข้างทางก็ได้เหรอวะ เพราะว่าสิเข้าไปโมบุญในวัดแล้วก็ออก
อ่าเฮือนเฮือนเจ มอเฮือนเจมูนอยู่ทางไหนนี่
เออมางานแล้วแต่กองบุญอยู่ในวัดมาสั่น เออลงอัน โมบุญแล้วก็สิไปอะนะ
เอาเอาเอาเลยไปเฮือนเจมูนเลยไปยัง
นั่นเราบริไก่แล้ววะ
เลย
เออไปจอดในงานเราก็ได้ป่ะว่าจะมาเข้าวัดป่ะ
อ๋อ มึงนู่เฮ้ยแคบๆจ้ะ
เสียเข้าไปข้างใน
โอ้ยแค่
ตาย
ข้างหน้ามันเต็มเขาจะให้ไปจอดด้านหลัง
อืม
จะเป็นลม
ในรถอะเต็มอยู่ด้านหลัง
อ่าข้างหน้า
หอมบุญยกยอดโสภา
เอออืม
อันรถข้างหน้ามาเนี่ยมันไปจอด
ครับผม
เขา
คนลายเนาะ
อืม
มึงดูนะ สลดสอกแสกเข้าไปนะโอ้ตายน้ำพอดแล้ว
บักต้นต้นอ่ะ
อืม
หนานะ
เออ
บ่ายโมงเด้
อ๋อเขาแห่แล้ว
เด้แล้วเขาพอดนะผู้เฒ่าได้ นั่นเด้นะ
อืม
เมาเลยเมาเลย
เออป่าอ้อม
แนวนี้เลย
ตอนนี้มาหอดไปแล้ว ครับ
มาฮอดแล้วพี่น้องก็คึกคักแล้วก็นางบอกว่าคึกคัก
กำลัง
คือข้ากว่าจอย
ม่วนม่วนพี่น้อง
นางเห็นรถแห่นางก็ติดใจบ้านรถแห่
รถแห่ค่าครับ รถวงพี่น้อง
เออ จังได้ก็ต้องเมื่อนเสียบอลเนาะเสียบ้านเนาะ
มาขอจะจอดช่องจอดแล้วสมมติว่า
ว้ายยังอยากจอกสองจอกอยู่
ต้องเมื่อหรอกจอย
เออ
อ๋อ
เขาบอกว่าหาสิบลัง
อ้าว
เออ
ไหวบ่
ร่างไรเออ
ไหวบ่
วายใช่
มวดบ่จอยเพราะว่าฮอด
ม่วนอยู่พี่น้องม่วนติด มันเป็นงานเลย
มาโมบุญพี่น้องไง ไป
พี่น้อง พี่น้อง หมู่บ้านแล้ว พื้นที่แคบดีเนาะ
หนทางเนาะ โอ้ขาแล้วคุณเตรียมอะไร ไป
ที่ดินนี่นั่งนี่ก็ได้ ถึงแล้วพี่น้องบรรยากาศ
เนาะ ถึงแล้ว
อุ้ยพระเจ้ากำลังพร
มาว่านะพระเจ้าจะต้องมาดีนี่ ถือว่าผ่านพ้นไป
กองบุญก็อยู่
เนาะ อาจารย์จอแดง ถือว่าทุกทุกทานเนาะเพราะท่านจะต้องเป็นการเห็นตัวจริงๆ ทุกภาคทุกเรื่องเห็นตัวจริงๆ นี้โอกาสนี้ก็ถือว่าในรอบภารการที่ ทางคณะกรรมการที่จัดผู้ร่วมเนาะ เป็นผู้ร่วมตัวแง่ เป็นไว้กำลังเป็นกำลังใจ หรือว่าจะไม่ยกตัวอย่างของจะก็ไม่ยังน้องเนาะ มาบอกทางอาจารย์นายกคนเด้อเด้อ ถ้าต้องการที่จะโอกาส
นี่กับแดงปะ
จะเป็นต้องขอกล่าวว่าสบายดี
ฮะ ผู้เฒ่าพ่อเออเฮ้ย
สบายดี
ผู้เฒ่ากับพ่อเด็กน้อยกับพ่อบอก เออผู้เฒ่ากับพ่อนี่ได้กับพ่อ จุ๊บกา
ผู้เฒ่าพ่อได้แล้ว
ผู้เฒ่ากันแล้วข้างในนี่
ได้แล้ว
เออยังน้อยครับพี่พ่ออยู่เพื่อนนั่น
ทางคลินิกโฟน บริการซ่อมแปลงโทรศัพท์
อ่านยังก่อน
คลินิกโฟน
อยุ่ใส่
ตั้งอยู่ไสเจ๊
นี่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 
บ่อน ไอ้ห้านเจ้านั่น
อ๋อหาดตั้งอยู่ แม่น้ำด่วน ทางลงมอเมืองสกล
บอกก็ได้ว่าอยู่อยู่ลุมนะลุมนี่
อ๋อ เออ <laughs>
ห้านน่ะตั้งอยู่อันอยู่เมืองสองคอนอยู่ปากซองแต่ว่าผู้โฆษณาน่ะมาแต่กองคอน ตั้งอยู่เมืองสองคอน ปากซองฮ้อนเคยอยู่ปากซองหนาว
อีกหน่อยนึงพี่น้องเนาะ เออ ท่านก่อนเองขอเรียนทานอาจารย์บุตรสว่างประกอบส่วนเงินสดสองล้านสี่สิบพันกีบ สิบห้า ทานคำใหม่มูลลาดทรงบ้านคุณสว่าง ประกอบส่วนเงินสดจำนวนสองล้านสี่สิบพันกีบ สิบหก ทานทองจันทร์ศรีหาจักร บ้านนาพองติ้ว ประกอบส่วนเงินสดจำนวนหนึ่งล้านสามแสนกีบ สิบเจ็ดทานศรีสวัสดิ์สอสุภาวันบ้านนาหนองผือ
อยู่ทางไหนกองบุญน่ะเจ๊
ประกอบส่วนเงินสดจำนวนสองล้านสี่สิบพันกีบ
บ่ ทางไหนกองบุญ
สิบแปดทานไพมณีสุวรรณสารล้านสี่สิบพันกีบ สิบเก้า
แม่ย่างไปครับ
ทานหนูลีแสนกีบ
ต้องแค่เราเจ้าก่อน
ลูกสาวเจ้าระวังสลาย
เศร้าทานนางสอนสีหลอดคาถา บ้านคุ้งสว่าง ประกอบส่วนเงินสดจำนวนหนึ่งล้านสามแสนหกสิบพันกีบ สาวเอ็ดทานหลิวธรรมวงศ์บ้านคุ้มสว่าง ประกอบส่วนเงินสดจำนวนสองล้านเจ็ดแสนกีบสาวสาม ทานนางเทวี
ลงท่านพี่น้องนะ
ทานโบบ้านนาหนองผือ ประกอบส่วนเงินสดจำนวนหกล้านแปดแสนกีบประกอบส่วนเงินสดจำนวนหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบ
ทำเรื่อง
สามสิบสี่ทาน
เจ้าจะมาเยอะจ่อยลำเรื่องจะมาเยอะ
บ้านนาหนองผือประกอบส่วน
บ่มา
เต้นอาหารลำเลือกเด้อตะแลง
เงินสดจำนวนหนึ่งล้านสองแสนกีบ
ยาว
เดิมเดิมพี่น้อง
ยาวเงียบเงียบ ยาวเงียบเงียบตะ
โอ้ยลูก
สามสิบห้า
แลงหายาวเงียบเงียบ
ลูกสาวเจ้าสิเมื่อยังไงนั่น
ทานจันธรรมวิไล
อีน้อยเป็นยังจังหมูมามาเลงค่ะ
นาหนองผือ
เรามีงาน
เลือก
ประกอบเงินสดหนึ่งล้านสองแสนกีบ
เออไปหับแขก
สามสิบหกทานเบาสีนวล
อีน้อยผักผ่อนในเด้อยามนี้ยามช่วงพักผ่อนในช่วงสงกรานสงกรานต์นี่เขาบอกให้เฮ็ดหลาย
นาหนองผือประกอบส่วนเงินสด หนึ่งล้านสองแสนกีบสามสิบเจ็ดทานโมนนูล่า
เพราะว่ายามนี้มันอากาศร้อนยามมันบ่ยุ่ง อ่า
นาหนองผือประกอบเงินสดหนึ่งล้านสองแสนกีบ
ถ้าเฮ็ดก็เฮ็ดพอประมาณเพราะว่าเฮาก็อายุสังขารเฮาก็หลายแล้ว
สามสิบแปดทานเลิศ
อ๋อ
ให้เฮ็ด
ธรรมวิไล
มื้อละสองสามเทื่อเช้าสองแลงสองแล้วมันก็บ่ยุ่งน้อย
นาหนองผือประกอบส่วนเงินสดหนึ่งล้านสามแสนกีบ
เข้าใจบ่เข้าใจคุณแม่คุณแม่บ่
อย่าลืมเด้อ
สามสิบเก้าทานอุ้ย
แต่ว่าข้างในหลายๆกับเพื่อแม่แน่
สายคำพานาหนองผือ ประกอบเงินสดหนึ่งล้านสองแสนกีบ สี่สิบทานเสียงกี
ก็บอกว่าบ่แม่นแนวอื่นดอกแม่เป็นห่วงเจ้า
บ้านนาหนองผือประกอบเงินสดหนึ่งล้านหนึ่งแสน
อย่าให้เจ้าแบก
เออ
กีบ สี่สิบเอ็ดทานคำดีซอยคำนาหนองผือประกอบส่วนเงินสดหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบ
เจ้าก็ตอบหน่อยกว่ามีแต่ยิ้มอย่างเดียว เออ
สี่สิบสองทานแก้วตาอินทิสาร
ลูกสาวอะนะเห็ดคือบ่เคยนี่
เออ
มีแต่ยิ้มเนาะออกจากมีแต่ยิ้ม
นาหนองผือประกอบส่วนเงินสดหนึ่งล้านสามแสน
เออ
บ่ผ่าน
กีบ สี่สิบสามทานนางวาดมีกีเซียนนาหนนาหวา
บ่ผ่านออย
ประกอบส่วนเงินสดหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบ
อันนี้เป็นโฮงทานพี่น้อง
สี่สิบสี่ ทานเซียงมีกีเซียนนาหนองผือประกอบส่วนเงินสดหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบ สี่ทาน
พอนแล้วหลายๆเอ
ทาน แทงคำสีห้วยม่วง
อ เด็กน้อยพี่น้องนักเรียนเฮาน้อยเฮา
ประกอบเงินสดหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบ
พอนเรียบร้อยแล้ว มาบ่ทัน
หกสิบทานสุขสมัยเทพวงศาห้วยปะไงสีดา นางมนมาทางผู้เพชร ทานแล้วกิไกสอน เนาะตลอดทอดหกสิบคนแหละเนาะ หรือว่าอะไรก็เอาเซิร์นเดอร์ที่มาแล้วก็ขอได้ยกเซิร์นเนาะ เออทั้งหกสิบไปที่กันไหนบ่ไหวบ่
ร้อยพี่น้องเมื่อกี้ไก่บ่ได้มีคน จับกล้องให้ อะไรอ่ะ
พลวง
เด็กเยาวราชมาบ่ได้
มองราศีสายทองพกพัก
บ้านอันนี้นะคือ
การทองราศีหวยม่วงสุขสมัยเทพวงศ์
ทางคือเป็นรู้ปานนั้นบ่ บ่มี
เออเนาะ
เอาเชิญเนาะ หรือว่าตัวแทนบอ มาอยู่เนาะเห็นอยู่หลายภาคส่วนอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกเอาเชิญเด้อ ผู้ที่มีราย
ไม่ว่าเดียวกัน
แต่ว่าเนาะ
ฮะ
ผู้ที่มาก็เอาเชิญเนาะอ่าที่ได้อ่าได้นำมาไปเมื่อกี้
เตะ กะฟ้าวเมื่อเนี่ย สิฟ้าวเมื่อเบิ่งบ้านแล้วเนี่ย
เนาะถ้าอยู่แล้วก็ขอเชิญเด้อเนาะ
แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เออตั้งหน้าก็ได้เนาะลูกเต้าเออพี่น้องที่เขาใจนะ ใบเกียรติ
เย็นแล้วบ่เจ๊วันนี้
ถือว่าซื้อบ่ได้ขายบ่ได้
เย็นแล้วบ่ เย็นแล้ว <laughs> ฮะ
แม่นเป็นผลงานอันล้ำค่าในชีวิตประวัติของ